พบผู้ป่วยเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในไทยนะคะ
นี้ประเทศไทยระบาดอยู่ในระยะที่สองต้องเตรียมรับมือ
สองยังคงต้องติดตามกันอยู่นะครับก็คือสถานการณ์ของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือได้ชื่อใหม่มาแล้วครับโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นในทุกๆวันแต่จำนวนผู้ที่รัก
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นั่นคือการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ได้ส่งผลกระทบต่อทุกคนในหลาย ๆ ด้านของชีวิต มีหลายคนที่ต้องรับมือกับความยากลำบาก และความไม่แน่นอนในการใช้ชีวิตในสถานการณ์นั้น สื่อหลาย ๆ สื่อจึงได้ทำคลิปให้ผู้คนได้กลับมามีความหวังในสถานการณ์ที่น่าสิ้นหวังอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งในนั้นคือคลิปที่เราจะนำมาวิเคราะห์ ซึ่งใช้เกณฑ์ของค่านิยมในการวิเคราะห์ในครั้งนี้
เริ่มต้นเปิดคลิปด้วยการให้กำลังใจผู้คนในช่วงเวลาวิกฤต ซึ่งจะเล่าถึงกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า จากฉากนี้จะเห็นได้ว่าโรคระบาดยังไม่มีวี่แววที่จะหายไป จึงทำให้เศรษฐกิจในเวลานั้นซบเซาทั้งเรื่องเงินและการปิดกิจการ ซึ่งการปิดกิจการนั้นได้ส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากต้องตกงานทันที และการดำเนินเนื้อเรื่องต่อจากนี้จะสื่อผ่านตัวละครสองแม่ลูก จะเห็นได้ว่าลูกป่วยและต้องกินยา ต่อมาจะเห็นได้ว่าค่ารักษาของลูกและค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทำให้ผู้เป็นแม่ที่ตกงานอยู่ต้องออกไปหางานทำ และเนื่องจากไม่มีใครรับเข้าทำงาน ทางออกสุดท้ายจึงเป็นการกู้เงินนอกระบบ เพื่อเอาเงินมาสมัครงานวิ่งวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นงานเก่าของสามีที่เสียชีวิตไปแล้ว จากฉากนี้จะเห็นได้ว่ารายจ่ายของเธอนั้นเยอะมาก จากการทำบัญชีและจากที่สังเกตจะเห็นว่าการเขียนหนังสือของเธอนั้นเขียนไม่ถูก ซึ่งสิ่งนี้สื่อให้เห็นว่าเธอไม่มีความรู้มากพอ จาก mood and tone ของเสื้อวินกับแสงในฉากนี้ทำให้รู้สึกว่าเริ่มมีความหวังกับชีวิตอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่ง รถของเธอถูกขโมยไป และการกลับมาเล่นกับเสื้อวินอีกครั้ง ก็ทำให้รู้สึกถึงความหมดหวัง ด้วย mood and tone ที่สื่อออกมา หลังจากนั้นเนื้อเรื่องได้ซ้ำเติมปัญหาต่างๆให้เธอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเงิน และร้ายแรงที่สุดคือทางด้านจิตใจ และเมื่อมาถึงทางตันของชีวิต คนเรามักจะมีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทาง คือจะอยู่หรือจะไป ในยามวิกฤต เพื่อนมนุษย์ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลในการตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือไม่ ซึ่งสุดท้ายเธอเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเธอนั้นเริ่มต้นจากการหางานทำ และชีวิตก็ดำเนินต่อไปได้ด้วยดี ทั้งการได้งานทำและได้รถคืน แต่เธอก็ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยการมองหาและเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ เริ่มมีตังค์ เริ่มปลดหนี้ และไม่ได้กู้นอกระบบอีกต่อไป
หลังจากทำธุรกิจขายน้ำมาได้พักใหญ่ ตอนนี้คุณภาพชีวิตของเธอและลูกนั้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เธอได้ก้าวผ่านจุดที่แย่ที่สุดมาได้ ด้วยการมองไปข้างหน้าไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก จึงทำให้มีวันนี้ วันที่ไม่ต้องไปของานทำ ไปนอนข้างทาง ไปกู้หนี้นอกระบบอีกต่อไป และคุณค่าที่ได้จากการวิเคราะห์ในครั้งนี้ คือได้เห็นคุณค่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าระหว่างแม่กับลูก คุณค่าของการใช้ชีวิต การใช้จ่าย คุณค่าของการให้ และความอดทน ทั้งหมดนี้ล้วนมีส่วนให้คนในสังคมที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหา ได้ก้าวผ่านปัญหาไปได้ ในส่วนของค่านิยมที่เด่นชัดคือ need driven คือการก้าวกระโดดขึ้นมาจากจุดที่แย่ที่สุดไปจุดที่มีชีวิตดีขึ้น และยังมีค่านิยมอื่นๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นความมีน้ำใจของเพื่อนมนุษย์ ความซื่อสัตย์ และเคารพต่อตนเอง ในการไม่งอมืองอเท้ารอความช่วยเหลือ เพราะมนุษย์เกิดมาเพื่อดิ้นรนและใช้ชีวิตต่อไป และธีมของโฆษณานี้คือ การไม่ย่อท้อยอมแพ้ต่ออุปสรรค ส่วนคอนเซปต์คือการดิ้นรน การมองหาโอกาสและความหวัง และ Target Group บุคคลทั่วไป คนที่หมด passion และคนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า สุดท้ายนี้ คลิปโฆษณาของ Salmon House X Palace ที่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า